สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายไพวัลย์ลูกสะใภ้เยอรมันจ้า มามามื้อนี้พี่น้องยายไพวัลย์สิพาเฮ็ดหยัง ยายไพวัลย์สิพามาเฮ็ดแพนเค้กพี่น้อง แพนเค้กเขาจะเอามากินกับน้ำซุป กินคือจัง คันเป็นบ้านเฮาก็กินคือจังก๋วยจั๊บเนี่ยล่ะพี่น้อง อยู่นี่เขาเอิ้น Pfannkuchensuppe มามาพี่น้องมาเฮ็ด ยายไพวัลย์สิพาเฮ็ดว่าอุปกรณ์มันมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะมามามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันมีหยังแหน่อุปกรณ์มัน อุปกรณ์เขาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีไข่ ก็มีแป้งสาลี่เฮาธรรมธรรมดาเนี่ยล่ะพี่น้องแล้วมีตะกร้อตี มายายไพวัลย์สิพาผสมเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาใส่จักส่วนจักส่วน เออลืมข้าวพี่น้องนมนมใส่นมนำ มีนมนำพี่น้องนมจืดยี่ห้อหยังก็ได้พี่น้องใส่เข้าไป มาเริ่มทำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไข่นี่แล้วแต่พี่น้องสิใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่มักพี่น้องเขาใส่หลายก็แซ่บหลาย ยายไพวัลย์สิใส่ประมาณสี่หน่วยพี่น้อง ปกติยายายไพวัลย์พาเฮ็ดใส่แค่สามหน่วย แต่นี่ยายไพวัลย์ใส่ไปสี่หน่วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีบ่ได้ยากเลยพี่น้องแพนเค้ก ก็ตี ตีไข่ แล้วก็ใส่นมไปพี่น้อง ใส่ไปเลยพี่น้องนม ใส่แทนน้ำ ตีให้เข้าเข้ากันซะก่อนพี่น้องกับไข่ แล้วเราก็เอาแป้งสาลี่เราเนี่ยลงไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลย ตีให้มันเข้ากันจนว่าแป้งเราเนียนพี่น้อง เราบ่ต้องเราบ่ต้อง กรองแป้งก็ได้เพราะว่าเราเฮ็ดกินเอง ตีให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเบิดเลยยายไพวัลย์ใส่ประมาณสิบช้อนโต๊ะพี่น้องแป้ง กับนมประมาณลิตรหนึ่ง บ่ถึงลิตรก็ประมาณแปดร้อยกรัมพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตีให้มันเข้ากันก่อนเลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้องเฮาตีจนให้มันเข้ากันจนว่าให้แป้งเฮาเนียน ใส่ไข่ใส่นมตีเข้ากันพี่น้องจนให้แป้งเนียนละเอียดเลย ที่จริง บางคนมันเอาตะแกรงมากรองอีกเทื่อนึงแต่ว่ายายไพวัลย์บ่กรองซ้ำนี่ก็เนียนแล้วพี่น้อง จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะ เฮาสิมาทอดเป็นแผ่นกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องใส่น้ำมันไปนิดนึงบ่ต้องใส่หลายนิดเดียวก็พอพี่น้อง ใส่นิดเดียว จากนั้นเราก็ เฮามี เขาเอิ่นอีหยังพี่น้องนี่จำยายไพวัลย์ก็จำบ่ได้ เคี่ยน้ำมันให้มันเข้ากันหรือว่าเอากระดาษก็ได้พี่น้อง ให้น้ำมันมันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ให้กระทะเฮาห่อนทุกคนเฮาจะเอาลงเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ากระทะเฮาห่อนแล้วพี่น้องน้ำมันเฮาห่อนแล้วเฮาก็มาตีแป้งอีกจักหน่อยบ่ให้มันให้มันเข้ากันบ่ให้มันนอนก้นเนาะพี่น้องเฮาก็เทใส่ไปเลยเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ เทใส่กระทะเฮาไปเลย ซ้ำนี่พอพี่น้องเฮาเฮาบ่ต้องการหนา เฮาก็มาเลียนกระทะเฮาให้มันไหลไปเป็นแผ่นบางๆเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่ก็ได้ละแพนเค้กพี่น้องแพนเค้กบอกเขาเอิ้นบ้านเฮาแต่ว่าฝรั่งเขาเอิ้น Pfannkuchen พี่น้อง Pfannkuchen เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ยายไพวัลย์ก็เว้าได้ซ้ำนี่ล่ะลิ้นยายไพวัลย์บ่ไปบ่มาให้ ให้มันสุกข้างหนึ่งก่อนเฮาจังมากลับเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ามันสุกแล้วพี่น้องเฮาก็เอาส้อมเคี่ยเคี่ย ข้างๆมัน แคะแคะแคะ เห็นบ่พี่น้องบ่ติดกระทะเลย แพนเค้กเฮาบ่ต้องเฮาบ่จำเป็นต้องกินกับน้ำซุปพี่น้องเฮากินกับนมข้นหวานก็ได้กินกับแยมก็ได้พี่น้องแล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าสามียายไพวัลย์นี่มักหลายพี่น้องกินกับน้ำซุปยายไพวัลย์ต้มน้ำซุปไว้ น้ำซุปยายไพวัลย์ก็บ่มีหยังพี่น้องมีกระ ตุ่มต้มโครงไก่เฮาธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใส่แครอท แค่นั้นพี่น้อง พอข้างหนึ่งเขาสุกแล้วเขาก็กลับปึ๊บเลยพี่น้องเห็นปะเบิ่งท่านบ่พี่น้อง ไวขนาด ตะหลิวยายไพวัลย์อันนึงบ่หูไปใส่พี่น้องยายไพวัลย์สิเอาตะหลิวเฮ็ดง่ายแป๊บเดียว อันนี้รู้สึกว่ามันจะหนาเกินไป เดี๋ยวลองเบิ่ง อันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดให้พี่น้องลองเบิ่ง ตะหลิวเพราะว่าส้อมมันมันบางผู้คนบ่ชำนาญมันก็สิเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องบ่ได้ยากเลย เอาเฮาก็มาใส่จานไว้ เฮาก็เฮ็ด แผ่นต่อๆไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หยอดน้ำมันอีกจักน้อยแผ่นต่อไป หยอดนิดเดียวพี่น้องบ่ต้องหยอดหลาย เราก็มาคนจักหน่อยเราก็เทลงเลยพี่น้อง เทลงไปเลย เดี๋ยวเขาจะไหลของเขาไปเอง เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องจนแล้วพุ่นละ เราก็เอียงกระทะจักหน่อยให้มันไปให้มันแผ่นบางๆเนาะพี่น้องเนาะ พอข้างนั้นเฮาสุกพี่น้องเฮาก็กลับ เห็นบ่พี่น้อง ปิ่นวับโหลด ข้างนี้สุกก็คือสุกพี่น้องเห็นบ่บ่ได้ยากเลยเนาะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากกินเป็นของหวานก็กินได้พี่น้องเอาแยมมาทาแยมผลไม้มาทาหรือว่าเอานมสดมาทา กินเป็นของหวานก็ได้กินเป็นอาหารเช้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องบ่มีหยังยากเลย แผ่นที่สองเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเฮาก็เอาออก แผ่นที่สามเฮาก็แล้วแล้วพี่น้อง แผ่นที่สี่พี่น้อง เห็นบ่บ่ติดกระทะเลยพี่น้อง แผ่นที่ห้าพี่น้องทั้งเบิดได้ห้าแผ่น เห็นบ่พี่น้องหม่องนี้มันบ่มีน้ำมันมันก็เลยติดนิดหน่อยบ่ติดกระทะเลยเห็นบ่พี่น้อง กระทะสะอาดคือเก่าเลย เห็นบ่พี่น้องแพนเค้กบ่ได้ยากเลย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อที่จริงมันได้หลายแผ่นพี่น้องแต่ว่ายายไพวัลย์ เฮ็ดแผ่นใหญ่แผ่นหนามันก็ได้มันก็เลยได้แค่ห้าแผ่นเป็นหยังคือเฮ็ดแผ่นใหญ่แผ่นหนาบัดนี้พี่น้อง บัดทีนี้เราก็มาหั่น กินกับซุปเป คันสมมุติว่าเราเฮ็ดกินกับอันแยม หรือว่านมข้นจังซี้เราเฮ็ดแผ่นน้อยๆบางๆก็ได้พี่น้องอันนี้เพื่อเราสิมากินกับน้ำซุปมันสิได้แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้องบัดที่มันเย็นแล้วเราก็มาหั่นเป็นจั่งซี้ เราก็เอามากินกับน้ำซุปร้อนๆนี่พี่น้อง เข้ากันเข้ากันลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ยากเลย ซอยซอยซอย หั่นหั่นหั่นกินกับซุปเป ร้อนๆ แซ่บล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นของฝรั่งเขาพี่น้องที่ต้มหม้อใหญ่ๆนั่นยายไพวัลย์แยกสองหม้อพี่น้อง อันนี้โครงไก่ยายไพวัลย์ก็บ่ถิ่มเอาไปแทะเนาะพี่น้องเนาะ แยกเฮ็ดก๋วยจั๊บพี่น้องเพราะว่ายายไพวัลย์มีเส้นก๋วยจั๊บพี่น้อง ต้มก๋วยจั๊บกินบ่คือกันฝรั่งกับคนไทยครัวนี่สิกินบ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าลูกยายไพวัลย์ก็กินนำยายไพวัลย์กินนำข่อยพี่น้องกินอาหารไทย แต่ว่าบ่เขาบ่กินอาหารฝรั่ง อาหารฝรั่งนี่น้อยนักลูกสิกินนำพี่น้องเฮ็ดให้แต่พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านเพิ่นบ่กินอาหารไทยเลยพี่น้อง กินกันนิดๆหน่อยๆ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเฮ็ดแพนเค้กสำหรับกินกับน้ำซุปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไพวัลย์นำเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ